ครับ มีชาวมันนิมุงดูอะไรกัน เดี๋ยวเข้าไปดูครับ มุงกันดูอะไรกันนะ เขามุงดูอะไร ไหนเขามุงดูอะไรกันเอ่ย เขามุงดูอะไรกันเอ่ย อ๋อ เขาดูโทรศัพท์กัน แลรายการอะไรวันนี้ไม่รู้ แลหนังเออ ละครเนอะ แลอะไรกัน อะไรไอ้เจอนะ โอ้ เก่งเนอะ ไอ้เลยแลปลาเออ อะไรเจอ โอ้ เป็นของในป่า <laughs> มุงดูกันนะครับ สุมหัวกันดูรายการ ดู YouTube กันนะครับ โอ้ เป็นก็รายการเรื่องของป่าใต้ วิถีชีวิตเขานะครับ ผมก็สนใจในเรื่องนี้ <laughs> ดูผมก็สวยนะครับ สีสวย ไม่ได้ย้อมนี่มันสีเอง สวยมากเลย โอ้โห นะครับ สีผมก็สวยมากนะครับ เป็นสีผมธรรมชาติ เป็นไฮไลท์ เป็นสีทอง เนี่ย สวยๆ ครับ ก็ดูโทรศัพท์ ผมดูผมของเด็กมันนิครับ สวยครับ นี่ครับ เด็กในเมือง เด็กมันนิเงาะป่า เดี๋ยวนี้ก็เรียนรู้ทันกันครับ